ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ 614 นะครับ วันนี้ผมก็มาลง 614 นะครับ ก็อย่างที่ผมคิดไว้ก็น่าจะลงเซิร์ฟ 614 ตลอดไปนะ ก็ วันนี้ผมก็ จะมาแจกโค้ดนะครับ มาใส่โค้ดแล้วก็มี ที่ผมเติมไว้นะครับ ก็งบน้อยนะทุกคนก็ไม่ได้เติมมากนะครับ ก็ จะวันนี้ว่าจะจัด
地獄の吹雪
ฟูบุกิ 35 บาทตรงนี้นะครับ
と言った方がわかるかしら。
แล้วก็ แพ็คฟุก300บาทนะครับ ก็จะมาเปิดตัวม่วงด้วยนะครับ ตัวม่วง 10ใบนะครับแล้วก็
地獄の吹雪と
ตัวแดงนะ ตัวแดงอีก น่าจะประมาณ40-50ใบนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามาใส่โค้ดกันดีกว่า โค้ดก็ นี่นะครับ ก็เป็น OPM Go นะ โค้ดแรกนะครับเป็น OPM Go นะครับ ก็ได้ตัวแดง2ใบนะ แล้วก็มีของอย่างอื่นด้วยนะครับ ผมก็ลืมเหมือนกัน แล้วก็มีโค้ด24 OPM ออกนะครับ ก็น่าจะได้ตัวม่วง1ใบนะครับผม ได้ตัวม่วง1ใบแล้วก็เพชรอีก200นะ แล้วก็มีโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เป็นโค้ดฮาโลวีนนะ เป็นโค้ดฮาโลวีนนะครับผม ฮาโลวีน24ฮาโลวีน24นะครับ ก็โค้ดนี้ก็ได้เพชร200นะครับ แล้วก็ไอเศษชุดนะ เป็นเศษชุดตรงนี้นะครับ ไอตรงที่แรก costume นะครับ ตรงนี้นะครับ จะได้2เศษนะ แล้วก็มาเรามากดแพ็คฟุ35แล้วก็300กันดีกว่า มาที่ผมเติมมาก็ เนี่ยก็กดรับไปเลย เดี๋ยวผมขอกดรับก่อนนะครับผม ก็ไม่ได้เติมอะไรมากนะครับ ก็ มาลงขำๆนะ ไม่ได้แบบจริงจังอะไรมากนะครับผม ก็รับไปเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะกี่แบงค์นะ ก็ในจดหมายก็มี15จดมี15อย่างนะครับ มา ตอนนี้ก็เหลืออีก2โอเค เรียบร้อยนะครับ ครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มี75แบงค์นะครับ75แบงค์ ก็ประมาณ300กว่าบาทนะ มาเรามากดแพ็ค
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
ฟุ SR ก่อนดีกว่า นะครับผม กดไปเลย นี่ ก็ได้ฟู SR นะครับผม
地獄の吹雪
ตัวม่วงนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะถึง10ใบหรือเปล่านะ
と言った方が。
นี่นะครับก็ได้6ใบนะ แล้วก็ฟู SR นะครับ นี่ก็แล้วก็อีก35บาทนะ นี่ได้มาแล้ว ได้ costume มาด้วย เรียบร้อย ได้ฟูบุกินะครับ SR นะ
地獄の吹雪
ได้มาแล้ว
と言った方。
ก็ผมตอนนี้ผมก็ใช้คอจีนอสอยู่นะครับก็เดี๋ยว ก็เปลี่ยนนะครับผมตอนนี้ยังไม่ใส่ยังไม่อัพพลังอะไรเลยนะ นี่ก็รับไปเลย2ใบนี่ตอนนี้ก็มี45ใบนะครับผมถ้าสุ่มไปอีกน่าจะได้อยู่นะครับตอนนี้ได้คอบาคุซันมาใช้ก่อน คอบาคุซัน เดี๋ยวผมขอ ญาตลองใส่กัน บาคุซันนะครับผมบาคุซันนะ โอเคบาคุซันใส่ไปเลยแบบนี้นะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ
ほんと、
ทีมผมก็ประมาณนี้นะ
私がいないとダメね。
ก็ใส่บาคุซันไปก่อนนะครับแต่ว่าถ้าได้ด็อกเตอร์จีนันนะครับก็เอาด็อกเตอร์จีนันมานะ นี่นะครับ แล้วก็ แดงนี้ วันแรกนี้ น่าจะสุ่มประมาณ60ใบไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวก็ อีกทีหนึ่งนะค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับผมก็วันนี้ก็มาสุ่มตามอันนี้เลยครับตามที่พูดไว้เลยก็ ตัวแดง 50-60 ใบนะ ก็จะถ่ายทุกวันเลยนะครับก็ วันนี้วันที่1นะ ไปฟุกไปเลย1 ดาว
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
2 ดาวได้ไหม เอ้ยอีกนิดเดียวเองไปเรียกไปเลยเรียบร้อยนะครับฟู2ดาว เรียบร้อยแล้ว
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
ก็เดี๋ยวผมจะสร้างกิลด์ด้วยนะ ผมจะมีกิลด์ด้วยนะครับผมก็ จะขออัพพลังแป๊บ โอเคเจนอสขึ้นดาวก็รีเจนอสไปเลยนะผมก็รีเจนอสอันนี้ไปเลยนะครับตัวเอนานะก็เวลยังไม่ถึง40ก็สามารถรีฟรีได้นะครับเป็นการ์ดคืนค่านะครับผม นี่ ก็เดี๋ยวค่อยรีอีกทีนึงนะ โอเค อัพไปเลย พลังตอนนี้ก็10,000แล้วนะครับผม จะจบที่เท่าไหร่ไปดูกัน อัพไปเลย ตอนนี้ผมสุ่มไปแค่1ใบเอ้ย1โลนะครับผม ตอนนี้ตัวแดงผมสุ่มไปแค่1โลนะ แล้วก็น่าจะเดี๋ยวก็สุ่มอีกโอเคจีตอนนี้ฟูบุกิอันนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีใบรับรอง1ใบเดี๋ยวไปดูในร้านค้าแป๊บหนึ่งร้านค้า โอเค ได้ปะ อ๋อบวก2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 ไม่มีนะครับบวก2นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเอา บวก1นะครับมันต้อง เรามีแค่บวก1นะตอนนี้โอเค V12 แล้ว
趣味でヒーロー。
ก็ภารกิจระบบไซตามะมานะครับก็ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับผม นี่นะครับก็เป็นวิดพื้น นี่โอเครับไปเลยมันแค่3วินะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาตรงนี้โอเคนี่นะ เรียบร้อยนะ แล้วก็กดประสานไปเลยโอเคพลัง เดี๋ยวค่อยแชร์นะครับ มันจะได้เพชร50เพชรนะก็อย่าลืมไปแชร์กันด้วยนะครับคุ้มมาก เนี่ยครับก็อันนี้ไปเลยนะ เปิดชิ้นส่วนไปเลยโอเค โอเค โอ้โหโอ้ขาด1อันนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มต่ออันนี้ก็รับมาอีก1ใบ ตรงนี้ก็รับไปอีก1อัน ตรงนี้ก็รับไปอีกเวลไม่ใช่เวลดิ พลังหมื่นแล้วนะครับตอนนี้ไปรับไปเดี๋ยวผมจะสร้างกิลนะ ตอนนี้เหลือ ตัวไอ้แบงค์ส้ม5ใบนะก็น่าจะได้นะพรุ่งนี้ก็เผื่อไว้คัมภีร์พอดีนะ ไปเดี๋ยวเราไปรับของในยอดเติมกันนะตอนนี้ก็70แบงค์นะครับผม10แบงค์แล้วอ่ะ โอเคแลกไปเลย แลกไปเลยโอเคอันนี้มันยังไงมันต้องแลกนะครับผมก็แลกไปเลยนะครับผม ก็ผมก็ใส่เป็นลิลลี่นะลิลลี่มันวิ่งเร็วนะครับผม สำหรับผมนะ ไปตอนนี้ก็รับ โอเค ตอนนี้มีตั๋วแดง48ใบนะครับผม ก็ โอเค ตั๋วม่วงนี้คาดว่าน่าจะไม่ถึง10ใบแน่นอนเลย ไปสุ่มตัวเหลืองไปก่อนไปสุ่มตัวเหลืองไป40ใบก่อนนะครับผมมาอีก10ใบกดข้ามไปเลย ว่าเดี๋ยวเราไปสุ่มตัวแดงต่อนะ ตัวเหลือง ตัวเหลืองสีทองจะออกหรือเปล่าโอ้โหสีม่วงออกมาแล้วออกมาเป็นอะไรไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับผู้ต่อสู้ตอนไหนโอ้โหวิทคิงนะครับผม แล้วสีทองออกไหมสีเหลืองโอ้โห
今日は歌手として
ตัวเหลืองนี้
新曲の宣伝に来ただ。
ไม่ออกสีม่วงนะ โอ้โหสีม่วง เกลือมะสีตัวเหลืองก็เกลือไปแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็อีก2ใบ โอเค ตอนนี้เราก็เวล22นะ แล้วก็เราได้ใบรับรองมาตอนนี้ก็เรามาสร้างกิลด์ดีกว่า ก็เป็น กิลชื่ออะไรดีอ่ะ กิล
趣味でヒーローをや
เดี๋ยวขอคิดชื่อกิลก่อนเดี๋ยวไปสุ่มตัวแดงกันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราคิดชื่อกิลกันมา โอเค มา ก็สุ่มตัวแดงไป10ใบนะครับผม ไป เอ้ยเผลอกดข้ามเผลอกดข้ามโลที่2ของตัวแดงมาโลที่3นะครับผมเราจะไม่กดข้ามนะเราจะไม่กดข้ามตอนนี้ก็สุ่มไป30ใบแล้วนะครับแล้วก็ไซตามะปล่อยไปไม่มีอาการค้างไม่มีอาการอะไรเลยนะ แล้วออกมาเป็นโอ้สีม่วงครับ สีม่วงอะไรครับเนี่ยหากไม่อยากอับอายจงกลายเป็นฮีโร่แบบฉันสเน็กโอ้โหบ้าแล้ว ใช่แน่นอนสเน็กนะครับผมก็โอ้ทองมันยังไม่ออกเลยนะครับตั๋วแดงนะครับผมทองไม่ออกเลยนะครับ ไปแล้วไม่มีอาการอะไรอีกแต่ว่าโลนี้ไม่รู้ทองจะออกหรือเปล่าแล้วออกมาเป็นโอ้โหสีม่วงทุกคน สีม่วงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้เราสุ่มไป30ใบกดรับมาเลยแล้วก็มีอีก20ใบนะน่าจะสุ่ม50ใบนะครับมาอีก20ใบ มา โลที่4ก็คือ40ใบ40ใบนะครับจะได้ตัวทองหรือเปล่าไหม ไปดูกัน แล้วโอ้โหสีม่วงโอ้ my god ออกมาเป็นสีม่วงนะครับผมแล้วสีทองยังไม่ออกเลยนะแล้วขอแค่เราพี่น้องร่วมมือกันโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นฟุกเค เก่านะครับผม โอ้โหมา10ใบสุดท้ายนะครับก็ เกลือมากเลยนะครับตัวทองตอนนี้สุ่มไป50ใบออกมาแค่โจซีโลแรกโลตัวเดียวนะครับมาสีทองจะมาหรือเปล่าครั้งนี้ขอสีทองโอ้โหแล้วโอ้โหสีม่วงอีกแล้วนะครับผมเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบโอ้โหบอลทองนะครับผม โอเค ก็ไปรับของตรงนี้แล้วก็ไปสุ่มตั๋วม่วงกันต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเกลือตั๋วแดงมากเลย เกลือแบบเกลือโคตรเลยอ่ะทุกคนมา ตั๋วม่วงนะครับผมตอนนี้ก็มี8ใบนะมา เราเอาตัวอะไรดีตอนนี้เราไม่มีตัวอะไรเลยนะ
私がいないとダメね。
เราเอาตัวอะไรดีนะ เราโกเกสึแล้วกันทุกคน เอาโกเกสึมาก่อนแล้วกัน มา ตั๋วม่วงใบแรก สีฟ้าไม่เป็นไรมา ไป ใบที่2ของตั๋วม่วงนะครับผมก็จะเกลือเหมือนตัวแดง ไม่พูดไม่พูดไม่พูดต้องอยากเกลือนะครับตั๋วม่วงขอสีทองสักทองหนึ่งก็ยังดีนะ โอ้โห โอ้ขอสีทองสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะเอามาชดใช้ตั๋วแดงนะเพราะว่าตั๋วแดงนี่เกลือมากมาแล้วไซตามะปล่อยไปแล้วเป็นสี โอ้โหเกียร์โลเกียร์โลอะไรจุดมาสุ่มไปเลยโอ้โห มาอีก4ใบนะครับผม ก็สุ่มไปแล้ว5ใบนะก็เอ้ยสุ่มไปแล้ว4ใบนะก็เกลือมาก แล้ว ใบที่5มา แล้วออกเป็น สีอะไร สีฟ้าเลยโอ้โห โอ้สีฟ้าเหรอสีฟ้าอีกแล้ว8ใบคือจะเกลือหมดไม่ได้นะไม่มันจะเกลือหมดไม่ได้นะมาเดี๋ยวใส่ตมะปล่อยไป ปล่อยไป ขอแบบ สีทองได้ไหมทุกคนโอ้โหเป็นสีม่วงโอ้สีทองไม่น่าออกแล้วนะ สีทองไม่ออกแล้วนะครับผมโอ้ เจนอสออกมา เจนอสร่างแรกด้วยนะ มาไปเลยโอ้โห โอเคโอเคโอเค8ใบนะครับก็เกลือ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 เลยเกลือแบบเกลือเลยนะครับผม มาผมก็ จะสร้างกิวเป็นกิว กิวอะไรเดีย กิว กิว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  perfect ไหมทุกคน กิว perfect ดีกว่ามา ไม่ใช่ นี่สร้างกิวตรงนี้นะกิว perfect นะมา จัดเวล15เวล20แล้วกัน มา กดสร้าง เอ้าคำที่ใช้ คำที่ใช้มีเนื้อหาไม่เหมาะสม แป๊บนึงนะคนมันคืออะไรอ่ะ คำที่ใช้มีเนื้อหาไม่เหมาะสม คำที่ใช้มีอ๋อตรงนี้นี่ไงได้แล้วโอเคนะครับก็ผมได้สร้างกิลด์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นกิลด์ perfect นะครับผมก็ใครอยากเข้าก็มาเข้ากันได้นะครับผม ก็อยู่ที่อันดับ40นะครับตอนนี้กิลด์ ก็ใครอยากเข้าก็ขอมาได้นะครับแล้วก็มีตัวม่วงอีกหนึ่งใบจากการสร้างกิลด์แล้วสุ่มใบเลโอแล้วเกลือโอ้ my god เกลือแล้วเกลืออีกเกลือต่อเกลือซ้ำ เกลือตลอดแหละนะ ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ ผมก็เติมอะไรไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็ใครอยากเข้ากิลด์ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับก็ชื่อนี้นะครับชื่อซันเดย์นะแล้วก็ผมขอตัวไปฟาร์มก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยถ่ายอีกทีก็รอดูก่อนนะครับน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเราเติมคัมภีร์กันนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจบเวลเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมก็ยังไม่เวล24เลยนะก็มาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะก็คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆครับลาไป